ดีนะฝนหยุดตกแล้ว ขึ้น แท็กซี่จากหัวลำโพงมาฝนตกหนักเลย ตอนนี้อยู่วัดอินทร์นะครับ
ยุคานิอาตปุริสปุกราเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขิเนยโยอัญชเรกรณี
ตอนนี้อยู่วัดอินทร์ครับ มีพระพรหมนะครับ ใครมากราบท่าน มีท้าวมหาพรหมนะครับ ท้าว มหาเทพท้าวมหาพรหมนะครับ วัดอินทรวิหาร บ่อน้ำพระพุทธมนต์นะครับเดี๋ยวเข้าไป ทางเข้า
โยวาจโนทินาทิเนสระเตมะกันเทหิตวานเนกวิวิธานิจุปะตวานิโมขังสุขังอธิคัมมยนโรสปะโย ภวตุสัพพมังคลังรา
เดินรอบโบสถ์หนึ่งรอบนะครับ หลวงพ่อโตนะครับ วัดอินทรวิหาร เสมา
ร่วมสร้างซุ้มประตูวัดอินทรวิหาร ต่อก็ร่วม บูชาเป็นเจ้าภาพ ขอว่าตามศรัทธา
เป็นอันนี้เป็นด้านหลังของโบสถ์นะครับโบสถ์วัดอินทรวิหาร นี่เป็น องค์สมเด็จพระปิยมหาราชนะครับ นี่เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เป็นโบสถ์เก่าแก่มากพระอุโบสถสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ โบสถ์เก่าแก่มากเลย สมเด็จโต พระเสมาเก่ามากเลย วันนี้ก็วันเสาร์ นี่วันตรุษจีน คนก็เริ่มมองว่า ดีนะฝนหยุดตกแล้วนะ สมเด็จโตฮะ สมเด็จโต เราตอนนี้ บริจาค ใช้มาทำทานตู้บริจาคเนี่ยเขามาไหว้ จะเข้าไปข้างในนะครับ นี่เป็นภายข้างใน องค์สมเด็จ องค์หลวงพ่อโตนะครับ ก็มีให้เช่า บูชาวัตถุมงคลนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ